มื้อนี้ออกมาเล่นทงนาพี่น้อง อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว กำลังจะเข้ามาดีแล้ว อืม เอาหัวหน่อยเสียไปใส่ละทาง ว่ามันลงให้หน้าหรอพี่น้อง นะ เห็นบ่ ตอนนี้อากาศบ่แดดแห้งจนเกินไป ก็เลยพากันนอนเฮ็ดจังงงแจงแงงอยู่ อ่ามาทางนี้ก็กำลังมุงหลังคา ใกล้สิเข้าเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว จังสี่ละ เงินพออีหยังกับมีตัว คันบ่มีเงินเฮ็ดจังไงก็บ่พอ ว่าบ่พี่น้อง อย่างนี้แหละชีวิต ชาวนาขนานแท้ ตัวน้อยๆลอยไปทางไหนล่ะ ลอยไปทางไหนมั่ง อะไรบ้างนะ เฮ้ เขากำลังเริ่มเขียว ของเพิ่นหรอว่า
ของหลังดำดัง
ของเพิ่นของเพิ่น ไม่ใช่ของตัวเอง นี่หยัง นี่หยังสิ
ว่าของอะไรนะ จำดังเลย
เอออีดำๆนี่ของวะเต้ อืม มันก็กินจะว่าเปลี่ยนอีดีได้ล่ะ กินจะว่าเปลี่ยนคักเปลี่ยนแน่พุ่นล่ะ เบิ่งบรรดาลูกด้วยห้อยว่าแม่ออกนอกทุ่งแล้วเตือน
ไปแล้ว
งานบ่
แม่น
โอ้ย
ไปแล้ว หัวตะนูออก
ไปไหมอาทิตย์เจ้า
ไปรับแล้ว
มาลงเขาแล้วมาลงเขาแล้วเออเออเออ ข้างทั้งเขาเนี่ยโอ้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  คล่องไหลมันหลอดออกได้ที่มองหัน เอ้ยเนาะ เงือดไหล จังทีละพี่น้องเลย อ้าวเอาไปมาเริ่มแดดแล้ว เริ่มอยู่เทิงหลังคา เริ่มแล้วละเริ่มเข้ามาแล้ว ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วมุงหลังคาแล้วก็สิอัน อันนี้ก็สิเป็นข้างล่าง ก็สิเทปูนหยาบๆไว้ ที่จังสิบ่ เละตุ่มเปะ ขี้งัวขี้ควายสิกวดลงพุ่นเพื่อน อ่านกินวะ <laughs> เอา ให้เบิ่งพอประมาณเข้าๆความสำเร็จ ทุกอย่างก้าวหน่อยๆก็ยังดี อ่ะแค่นี้ละพี่น้อง